อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ มาแล้วมาแล้วปลานิลมีปลานิลครับ กระมังใจ <laughs> อย่างตึงอะหู ตัวสวยเลยครับนะ สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักนักตกปลานะครับสหายสายคลองพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับกับ dangfishingman นะครับในช่องคอคนเย่อคันนะครับวันนี้ พานานามาออกหมายที่คลองระพีพัฒน์นะครับ แถวแถวคลองห้านะครับได้ข่าวว่า ช่วงเมื่อกี้แถวคลองห้านะครับมีปลานิล เข้านะครับแต่ว่ามาวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่เก้า เขาลอกผักนะครับเขาลอกผักผักไปถึงแถวแถวคลองสี่นะครับ ก็ เตียนเลยครับ น้ำก็เหมือนจะขุ่นๆนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งลอกผักไปไม่รู้ว่าจะพอมีตัวมีแต้มมา มีผลงานมาให้นานาได้ชมหรือเปล่านะครับในวันนี้ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับก็เสียงรถอาจจะดังนิดนึงนะครับก็อยู่ริมถนนต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมมาถึงหมายตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ครับนะนะ อุปกรณ์เซ็ตเรียบร้อยห้าคันชุดเล็กนะครับ วันนี้จะลองมาตกปลานิลนะครับ ว่าจะพอมีตัวหรือเปล่านะครับก็ อุปกรณ์หน้าสายตะกร้อก็เป็นตะกร้อจิ๋วสองเซนเบ็ดจินุ ศูนย์จุดแปด นะครับวันนี้เกี่ยวเม็ดโฟมเล็กเลยนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากนะนะทั้งคนใหม่คนเก่าที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆของผมด้วยนะครับผมก็เหมือนเดิมครับมากับเหยื่อลงวิน เป็นเหยื่อสำเร็จนะครับก็ผสมน้ำหน้าหมายตีได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับเหยื่อลงวิน ก็หาซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปได้เลยนะครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องอะไรมากมาถึงหน้าหมายก็ผสมน้ำตกได้เลยครับไป เดี๋ยวให้นานาดู สภาพน้ำ หมายตรงนี้ก็ค่อนข้างโล่งดีนะครับมีที่จอดรถมีร่มไม้ตลอดแนวนะครับคลองระพีพัฒน์ ดูน้ำครับนะ จอดรถได้สบายนะครับ หมายที่ผมมาลงวันนี้นะครับก็ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีต้นกล้วยนะครับ ไม่เห็นปลาขึ้นเลยนะครับไม่มีปลาขึ้นเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่ามาถึงหมายแล้ว เดี๋ยวลองลงเช็คหมายดูแล้วกันนะครับ ว่าจะยังพอมีตัวอยู่หรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับห้าคันเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าเขาลอกคลองใหม่อย่างเงี้ยปลาจะกินหรือเปล่านะครับ จะพอมีปลานิลสัก แต้มหรือเปล่านะครับ วันนี้ ไปไปลุ้นกัน มีอาการครับคันแรกคันแรกมีอาการ นั่นนั่นนั่นปลาเล็กหรือเปล่า ตะเพียนครับแต้มแรก ใส่กระชังไว้ก่อนครับนะนะ ลงไปประมาณเกือบสิบนาทีครับ มาสองตัวเลยครับ ตะเพียนเล็กครับนะนะ นี่สายยอน โอ้โห ปลาเล็กปล่อยมันไปเลยครับ ตัวเล็กมาก ปลาเล็กอย่างนี้มีโอกาสปลาช่อนมาโฉบนะครับ ลงแป๊บเดียวได้มาสามสี่แต้มครับแต่เป็นตะเพียนเล็กนะครับ ตะเพียน อันนี้น่าจะอยู่แล้วสายหย่อนใหม่ อุ้ย กินเบามากเลยครับมาแล้วสิ่งที่เราตามหาปลานิลครับ ไซส์ยังไม่ใหญ่ครับประมาณสี่นิ้วครับนะนะ กินเบามากมืดไปหน่อย นี่ครับ มาแล้วมาแล้วปลานิลมีปลานิลครับ ประมาณสี่นิ้วครับนะเกือบฝ่ามือได้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อจะมีตัวสวยๆหรือเปล่านะครับ ดึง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  ปลานิล ตัวยังไม่ใหญ่ครับ สามนิ้ว อุ้ย ปวดจังเลย โอ้โห คิดว่าเจอของใหญ่แล้วครับนะกดอย่างแรงเมื่อกี้ปลานิลครับ ไซส์สี่นิ้ว มาอีกแล้วครับปลานิล อุ้ย ดึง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  เดียวเดียว เกี่ยวกันเกี่ยวกัน เกี่ยวกันมาครับนะปลานิล เหมือนน้ำริมฝั่งนู้นมันไหลแรง เขาเปิดน้ำนาลงมาใส่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มีเศษใบไม้เต็มเลยครับริมฝั่งนู้นครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ วิ่งไม่อยู่วะ ไม่อยู่ครับนะดึงยิกยิกยิก อยู่ไหมอยู่ไหม เฮ้ยอยู่อยู่อยู่ โอ้ย ตัวสวยเลยครับนะ เฮ้ยเฮ้ยลุดลุดลุด โอ้ยกิน สายหย่อนไปเนี่ยคิดว่าไม่อยู่นะครับตอนแรก เยี่ยมเยี่ยม ที่ผมมาลงเนี่ยมันสายแล้วนะครับผมว่าถ้ามาลงแต่เช้านี้ถือว่าผมว่าปลาน่าจะกินดีเพราะว่า เคยมาตกคลองระพีพัฒน์เนี่ยปลาจะกินช่วงเช้านะครับ ก็ตัวค่อนข้างดีนะครับนะนะ ถือว่าสวยเลย อาจจะกินแบบ ไม่จัดแต่ว่า ตัวค่อนข้างดีนะครับ น่าลุ้นครับ โอ้ อีกหนึ่งแต้มครับ เก็บได้หมดเลยนะครับ ไซส์นี้ ไม่ต้องคัดครับ เขาลอกคลองใหม่ด้วยเรื่องของเรื่อง นี่นี่กินแล้วคัน
ตัวนินเหรอวะ
ตัวยังไม่ค่อยใหญ่
ขาวเนี่ยแถวนี้เนี่ย จัดไป จัดไปปลาอะไรก็ได้
เนี่ย ก็ถือว่า เก็บได้อยู่นะครับ ครับคลองวังน้อยนี่แบบ ต้องคัดแบบครึ่งต่อครึ่งเลย อยู่ไหม
อะไรวะ อะไรวะ ตึงจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอะไรวะ โอ้โห
โอ้โห
โอ้กำบังยักษ์
มังใหญ่ติดกิ่งไม้อีกโอ้ นึกว่าเจอของใหญ่แล้ว
มัง
โอ้ตัวสวยอยู่นะครับ กำมังใหญ่ โอ้นึกว่า เจอปลานิลใหญ่แล้ว กำมังใหญ่ <laughs> อย่างตึงอะโอ้โหติดกิ่งไม้มา ใช้ได้เลยครับ เบลเลอร์เลย นิดน้อยอย่างแต้มครับ คันนี้ปลาน้อยกินหรือเปล่า ยิกยิกยิก ยังอยู่ยังอยู่ โอ้หมุนหมดเลย เพียนน้อย เอาเอาตอดแรงจังวะ ตอดแรงจังวะ ไม่อยู่ ยิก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 ไม่อยู่ ครับนะนะตอนนี้ก็เกือบบ่ายสองนะครับ ก็ผมเก็บของหมดแล้วนะครับ ช่วงตั้งแต่บ่ายโมงขึ้นมานะครับ ปลาก็เริ่ม ห่างแบบเงียบไปเลย มีชะโดมากวนนะครับ ช่วงที่มาลงใหม่ๆนี่โอ้โหกิน กินเรื่อยๆเลย นี่น้าตกอยู่ข้างๆได้ชะโดขึ้นมาตัวหนึ่ง <laughs> ชะโดป๊อก เท้าแขนนี่แหละ ถึงว่าปลาเล็กมันหายหมดนะครับ แต่นี่ก็เริ่มเริ่มมากินอีกแล้วนะครับ ผมก็ตกปลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่าเนาะ มาน่าจะห้าโมงครึ่งนะครับ ก็พอมีผลงานนะครับหมายนี้ นะก็เพิ่งมาลงประมาณชั่วโมงนึง ก็มีปลานิลตัวสวยอยู่ ก็ถือว่ามีตัวดีอยู่นะครับถ้ามาลงช่วงเช้าๆนี่ผมว่าน่าจะใช้ได้เลยนะครับน่าจะกินดีนะครับอันนี้มาสายไปหน่อยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะนะทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับก็ หมายนี้เดี๋ยวผมปักหมุดอีกทีนะครับ แนะนำให้มาช่วงเช้านะผมว่าปลาน่าจะกินดีเพราะว่าปลาคลองระพีพัฒน์ส่วนมากครับเกือบทุกคลองนะครับ ปลาจะกินจัดกินดีนะครับช่วงเช้า ที่เคยไปตกมานะครับ เดี๋ยวให้นะนะชมผลงานนะครับวันนี้ พอมีตัวมีแต้มอยู่ครับแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปลากินค่อนข้างห่างตั้งแต่บ่ายโมงมาแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวชมผลงานครับ ชันนิดนึง ติดตอไม้แน่เลย เฮ้ยได้ได้แล้วครับ เนี่ยพอมีตัวครับเดี๋ยวขึ้นดูข้างบนนะครับ นี่ นี่ตัวสวยอยู่นะครับ ปลานิล สวยๆสองตัว แล้วก็มีกระมังตัวสวยอยู่นะครับ โอเคนะครับ กลับบ้านครับผม
Fishing man.